สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน Pmotorbike เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมขอนำเสนอเจ้าสกูตเตอร์ขวัญใจชาวไทยอีกรุ่นหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Honda New Forza สามร้อย ซี ซี นะครับ ปี สองพันสิบแปด รถคันนี้ผมบอกเลยว่าเป็น Forza ที่ สภาพยังคงใหม่ แทบจะเหมือนรถออกจากศูนย์ แล้วก็ ปัญหาหลาย ๆ ด้านที่ Forza บอกว่ามีนะครับ จากผมทดลองใช้แล้ว เพราะว่ารถจอดอยู่ที่ร้านนี่หยิบไปเซเว่นไปตลาด หรือไปงานขนส่งไปเอกสารไฟแนนซ์มันช่างคล่องตัวแล้วก็สะดวกสบายเหลือเกินนะครับ ก่อนที่ผมจะพามาดูรายละเอียดของเจ้าคันนี้ว่าจะสวยงามจะ สีเงาเป็นประกายความสดใหม่จะขนาดไหนนะครับ ฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งๆนะครับ จะได้ไม่พลาดรถที่ถูกและดีมีจริงมีที่ Pmotorbike นะครับ ถ้ากดแล้วขอเชิญรับชมได้เลยครับ ผมจะพาเข้ามาซูมดูรายละเอียดและก็ออปชั่นโดยรวมของเจ้า New Forza สามร้อย คันนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ Forza สามร้อย ตัวนี้นะครับ เป็นกุญแจ keyless นะครับ สองนะครับ รถคันนี้เป็นชิลไฟฟ้านะครับ เกิดขับขับอยู่แล้วลมแรงโต้ลมเยอะเกินไปรู้สึกเหนื่อยนะครับ แค่เพียงกระดิกปลายนิ้วนะครับฟืดขึ้นมานะครับ ฟืบน่าจะหล่อก็ได้หรือจะขี่แบบรับลมแบบบังลมก็ดีนะครับ แล้วก็ปัญหาที่แบบว่าชิลที่ ส่วนใหญ่จะบอกว่ารุ่นนี้ชิลจะไหม้คันนี้นะครับ ไม่ไหม้นะครับ แล้วก็ไล่ลงมานะครับ ผมจะพาดูของ เป็นแบบรถคันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันแทบจะแบบใหม่มาก แทบจะไร้ ริ้วรอยเลยนะครับเนี่ยครับเงางามเป็นประกายแทบจะเป็นเปรียบเสมือนกระจกนะครับ ไฟหน้าก็เป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ ล้อนะครับล้อบางคนมองแบบแบบว่าเป็นล้อ โอ แซด หรือเปล่ามาเชนหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่นะครับล้อนี่เป็นล้อ เดิมนะครับ แต่ทางเจ้าของเก่าเนี่ยได้เอาไป anodize หรือบางคนก็เรียกว่าชุบโครเมียมนะครับ แต่ข้อเสียผมบอกเลยว่ามันมีนะครับ มีข้อเสียในที่นี้นะครับ คือเวลาทิ้งไว้ระยะหนึ่งนะครับ มันจะเริ่มแบบเป็นแบบจุดด่างๆอย่างเงี้ยนะครับ บอกเลยว่าแบบมันเป็นทุกคันอยู่ที่ว่าทำมาแล้วเนี่ยจะเป็นช้าเป็นเร็วนะครับ ยาง เป็น pirelli ตรงรุ่นสำหรับสกูตเตอร์นะครับ ดอกเหลือลึกๆนะครับ เอาไปใช้กันได้เลย ผมพาไล่มาดูข้างๆเลยครับเนี่ยครับดู ชุดสีนะครับเป็นสีชุดสีเดิมจากโรงงานนะครับสีเดิมไม่มีการพ่นใหม่ใดๆทั้งสิ้นนะครับไร้ริ้วรอยมองใกล้ๆนี่เห็นเป็นประกายเพชรเลยนะครับเป็นสีขาวมุก ไล่ลงมาชิ้นสีดำนะครับเป็นแบบ ดำเงายังแบบไม่ซีดไม่ด่าง แต่อาจจะมีแบบผมก็อย่างที่ผมบอกนะครับรถมันหยิบง่ายคล่องมือบางทีจอดอยู่คันแรกผมก็หยิบไปใช้ไปอะไรบ้างเพราะว่ารถที่แบบจ่ายตลาดก็ได้วิ่งทางไกลก็ดีนะครับ และแล้วก็ คันนี้นะครับได้ท่อเป็นท่อ Akapoviceแท้นะครับ ตรงรุ่น สามร้อยซีซี ตัวนี้เบิกใหม่ผมบอกเลยว่ามี สองหมื่น ก็ที่ส่วนใหญ่แล้วนะครับ Forza เนี่ยด้วยด้วยว่าตรงนี้นะครับมันจะ อูมออกมาเวลาคนซ้อนก็จะโดนเสียดสีตรงนี้รอยรองเท้าอะไรนะครับดูคันนี้ใหม่ขนาดไหนแทบไม่มีเลยนะครับแทบไม่มีริ้วรอยหรือจะบอกว่าไม่มีก็ได้ ลงมาดูในในส่วนของเครื่องยนต์นะครับฝั่งนี้เนี่ยจะแบบบอกเลยว่าไม่มีรอยหยดเยิ้มไม่มีคราบน้ำมันนะครับแล้วก็ไม่มีซีดด่างบ่งบอกถึงความสดใหม่อลังการงานสร้างเลยทีเดียวครับ นะครับแล้วก็ผมจะมา อันนี้เป็นออปชั่นเสริมที่ติดตั้งขึ้นเองนะครับเป็น ที่ยึดโทรศัพท์นะครับเผื่อไว้ดูแผนที่ไว้ดูแบบ จี พี เอส นะครับของ Motowolf นะครับใช้งานง่ายแล้วก็แข็งแรงทนทานไม่หลุดไม่สั่นนะฮะ ติดเพิ่มแขนให้กันไปเลยนะครับ มีกันรอยนะครับตรงนี้เป็นเป็นคอนโซลไว้เป็นช่องเติมน้ำมันแต่ว่าบางคนแบบมีเด็กเล็กนั่งหน้าเท้าเหยียบอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีแผ่นกันรอยให้จะได้ไม่แบบไม่มีริ้วรอยนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นดูกันไปแล้วดูฝั่งนี้บ้างครับฝั่งนี้ตรงนี้ก็ไม่มีนะครับใสๆนะครับแทบไร้ริ้วรอยเลยนะครับ ชิ้นดำก็ดำไม่ซีดไม่ด่างนะครับดำสมชื่อที่มันเป็นสีดำนะครับฝั่งแข้งนะครับไม่มีรอยถลอกนะครับ อันนี้อาจจะเป็นเท้าตอนตอนแบบเอาขาตั้งขึ้นนะครับไม่มีรอยนะครับผมเช็ดให้ดูเลย ข้างหลังตำหนิก็จะมี เป็นอย่างนี้ครับที่ผมบอกว่ามันเป็น มันเป็นทุกคันที่ทำสีล้อนี้มา ข้อดีคือหล่อข้อเสียก็อย่างที่บอกครับตามอายุการใช้งานก็จะมีซีดมีด่างบ้างนะครับ แล้วก็ตำหนิตำหนิผมจะให้ดูให้ลึกซึ้งจะได้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจของลูกค้าได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเผื่อบางทีว่ารถอยู่ไกลหรือ ไม่อยากจะเสียเวลาเดินทางนะครับแต่ผมบอกเลยว่ารถผมที่ร้านทุกคันถ้าได้เดินทางมาผมคิดว่ายังไงก็จบนี่ครับตำหนิจุดเล็กๆผมบอกหมดนะครับก็จะมีนี่ครับคันนี้มีรอยตำหนิตรงนี้หนึ่งจุดนะครับเล็กๆเบาๆนะครับจุดที่สองนะครับนี่นะฮะเห็นไหมฮะ จุดที่สองนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับตำหนิที่ตัวรถมีแค่นี้นะครับสองจุด ซึ่งถ้าไม่สังเกตและไม่มองนี้ก็คือไม่เห็นแน่นอนนะครับ นี่ครับ หน้าจอเรือนไมล์ของ New Forza นะครับ มันก็จะบอกได้แบบเป็นทริป A นะครับทริป B นะครับ อัตราการเฉลี่ยกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วก็ total นะครับ เลขไมล์คันนี้คือ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบ กิโลเมตรนะครับ รถใช้งานมา หมื่นสองพัน แล้วแต่ยังสดใหม่ แล้วก็ผมกล้าการันตีเพราะว่าผมเป็นคนเอาเช็ค หมื่นสองพัน เองนะครับ เช็คศูนย์ทุกระยะนะครับ บอกแม้กระทั่งแบตเตอรี่นะครับ เห็นไหมครับ แบตเตอรี่นี่นะครับ ครับ ดูรายละเอียดโดยรวมโดยรอบคันไปแล้วตำหนิเอาแบบอย่างลึกซึ้งเอาแบบเจาะชัดนะครับ ที่สำคัญทุกเทคผมจะไม่พลาดเลยนะ คือการให้ฟังเสียงเครื่องและความสดใหม่ และความดุดันของเสียงท่อนะครับ และที่สำคัญผมจะบอกให้ดูว่ารถคันนี้เนี่ยไม่มีการอุ่นเครื่องวอร์มเพื่อมาถ่ายคลิปนะครับ เพราะว่าผมจะจับให้ดูเลย ใช่ท่ออาคาบอกอาจจะไม่ร้อนผมจับคอท่อให้ดูเลย นี่ครับ ไม่มีการอุ่นเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วก็แบบเท่ๆเลยส่วนใหญ่คือแบบ keyless อะสะดวกสบายมากมาถึงปุ๊บ เปิด ชึ่งเดียวติดนะครับ ไม่มีการอุ่นเครื่องวอร์มขนาดสตาร์ทเครื่องเนี่ยให้ดูเลยว่าสตาร์ทแล้วผมก็จับให้ดูได้นะครับ เห็นไหมเพราะว่ารถเพิ่งรถเพิ่งสตาร์ทครั้งแรกเลยนะครับ เสียงท่อ Akapovice นะครับ เสียงท่อนะครับ นุ่มๆเพราะๆนะครับ สไตล์ผู้ดีนะครับ ท่อ Akapovice แท้นะครับ เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงท่อ นุ่มๆแต่ดุดัน ดูมีพลังนะครับ ใส่แล้วนะครับ ต้องบอกว่ารถแรงเห็นผลอย่างได้ชัดนะครับ รถคันนี้ไม่ต้องห่วง คือข้างเครื่องเครื่องเดิมสนิทมีท่อใบเดียวครับ ดูโดยรวมนะครับ และรายละเอียดรอบคันกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพา test ระบบไฟนะครับ ไฟเลี้ยวคันนี้นะครับ มันจะอยู่ที่กระจก แล้วก็ข้อดีของตัวนี้ก็คือกระจกอะครับ มันจะพับเข้าได้นะครับ กางออกได้นะครับ เอาแบบที่แบบถนัดของผู้ขับขี่เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมพา test ระบบไฟ ไฟนะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี สว่างมากครับ ไฟอันนี้ ผม test ไฟสูงให้นะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ นี่นะครับ เลี้ยวขวาครับ เสียงแตรนะครับ นะครับ เราก็ดูรายละเอียดตำหนิทุกซอกทุกมุมอย่างลึกซึ้งกันไปแล้ว ก็ถึงช่วงเวลาสำคัญกันแล้วนะครับ ที่ผมจะขออนุญาตเปิดราคาให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ ราคานี้ผมขออนุญาตเปิดราคาที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ย้ำนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สนใจคันนี้ก็สอบถามและติดต่อ ติดต่อสอบถามต่อรองราคารายละเอียดรถอยู่ที่ไหนร้านอยู่ที่ไหน โทรได้เลยครับ เรายินดีรับสายและยินดีตอบทุกคำถามทุกข้อสงสัยทุกข้อข้องใจนะครับ และสุดท้ายนี้ผมก็ขอฝากร้าน Pmotorbike ร้านเล็กๆ ที่พร้อมจะบริการท่านด้วยทีมงานมืออาชีพ จากรอยยิ้มและหัวใจนะครับ ขอบคุณครับ